เกมคู่ระหว่างจีโรนากับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มจบลงด้วยชัยชนะของพลพรรคหงส์แดง1-0 โดยได้ประตูชัยจากการยิงจุดโทษของโมฮาเหม็ดซาลาห์พร้อมคว้าชัยแบบวิววิวซึ่งการคว้า 3 แต้มในนัดนี้ครับทำให้การันตีการเข้ารอบสำหรับลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแม้ยังเหลือการแข่งขันรอบ league phase ให้ลงเล่นอีก 2 นัด ดังนั้นหลังจบเกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจหรือเป็นประเด็นต่อยอดที่เราต้องพูดถึงมาติดตามกันได้เลยครับ HiLux REVO PRerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ เริ่มกันที่มีหลายคอมเมนต์ครับโพสต์ยกย่องอลิซอนเบเกอร์ที่สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งว่าถ้าครึ่งแรกไม่มีอลิซอนเบเกอร์คอยช่วยไว้ เชื่อว่ารูปเกมอาจจะออกไปอีกแบบ เพราะว่าพี่แกก็ลงแรงออกลูกเซฟไปหลายต่อหลายครั้ง เอาที่แบบจังๆเลยก็นาทีที่ 11 ของเกมครับมิเกลกูเตเรสนักเตะของจีโรนาเปิดยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับดาลีบลินมีโอกาสยิงจ่อๆหน้าประตูแต่ซัดวืดบอลเลยไปถึงอลิซานโดฟานเซสมีโอกาสกระแทกแปด้วยขวาแต่ก็ยังติดอลิซอนรวมไปถึงการบินเซฟหน้ากรอบเขตโทษ จนมันถึงขั้นที่ว่าหลังจบเกมนะครับพี่โหน่งสล็อตต้องแซวเลยว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแค่อยากจะเช็คฟอร์มให้มั่นใจหน่อยว่าอลิซอนเนี่ยฟิตพร้อมลุยศึกหนักจริง ๆ แล้วหรือเปล่าทั้งนี้ครับจากการกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครั้งแรกของอลิซอนเบเกอร์นับตั้งแต่เดือนตุลาคมแต่ทว่าพ่อหมียังโชว์ให้เห็นถึงความเป็นผู้รักษาประตูระดับ world class เหมือนเดิมมีช็อตเซฟ 5 ครั้ง 4 ครั้งนี่เป็นการเซฟลูกยิงในกรอบเขตโทษและคลีนชีตเกมนี้ครับทำให้อลิซอนเบเกอร์มีผลงานเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีตได้มากสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับลิเวอร์พูลที่ 21 ครั้ง และท่ามกลางกระแสสัญญาฉบับใหม่ครับที่ยังไม่มีความคืบหน้า แต่มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดความร้อนแรงของโมฮาเหม็ดซาลาห์ไปได้ ซึ่งเขาครับเป็นคนซัดจุดโทษให้ทีมขึ้นนำ 1-0 พร้อมกับเป็นประตูชัยในเกมนี้จากจังหวะที่ VAR เช็คย้อนหลังและพบว่าหลุยส์ดีอาร์ตกำลังจะง้างตีนยิงแต่โดนดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับแย่ขาบล็อกจากด้านหลังก็จะย้อนกลับมาให้จุดโทษ นั่นก็หมายความว่า 6 นัดล่าสุดทุกรายการครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์พี่แกยิงไป 7 ประตูหากนับรวม 22 นัดรวมทุกรายการกับลิเวอร์พูลซีซั่นนี้โมซาลาห์ซัดไปแล้ว 16 ประตูพร้อมทำอีก 12 แอสซิสต์ชั่วโมงนี้ยังไม่ได้ไม่ได้แหละครับต้องมีแอสซิสต์หรือ 1 ประตูต่อ 1 นัด และถึงแม้ลิเวอร์พูลจะได้รับชัยชนะเมื่อคืนนี้ แต่คนที่โดนวิจารณ์อีกครั้งและอีกครั้งก็คงหนีไม่พ้นดาร์วินนูนเยสจริงๆเขามีคะแนนเรตติ้งน้อยที่สุดในทีมหลายสำนักครับให้แค่ 4 หรือ 5 คะแนนเท่านั้นเพราะไม่สามารถใช้ความเป็นเพชฌฆาตปลิดวิญญาณฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เกมนี้ครับแต่มันเป็นมาหลายเกมแล้วจุดเด่นของนูนเยสที่แฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบและมองข้ามเรื่องการจบสกอร์นั่นคือความขยันรวมไปถึง passion ที่มีอยู่เต็มเปี่ยมตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องการเล่นที่ไม่มีบอลแต่เมื่อถึงจุดไคลแม็กซ์ถึงช่วงที่หงแดงต้องการใครสักคนมาแบ่งเบาภาระของโมฮาเหม็ดซาลาห์ทว่านูนเยสกลับไม่สามารถช่วยหงแดงตรงจุดนี้ได้ ในเกมเจอกับจีโรนาครับนูนเยสเป็นนักเตะที่วิ่งหาช่องได้ดีมากๆมีโอกาสหลุดเข้าไปยิงหลายรอบแต่ไม่มีความเฉียบคมยิงไม่ผ่านมือกานิสก้าไหนจะมีจ่ายบอลติดคู่แข่งทั้งที่เป็นจังหวะได้เปรียบกำลังบุกขึ้นมาเพื่อลุ้นทำประตูซึ่งเขาควรทำได้ดีกว่านี้ ดังนั้นครับไม่มีคำแนะนำอื่นนูนเยสต้องไปขับ Hilux Revo Prerunner รถที่ทำให้นูนเยสจะได้ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายสบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าแต่ถ้าหากฟอร์มของนูนเยสยังไม่กระเตื้องรับประกันว่าอาจจะมีหลุดสำรองยาวๆถ้าหากเดียโก้โชตากลับขึ้นหรือจะเป็นอาร์เนอร์สล็อตครับเลือกใช้บริการหลุยส์ดีอาร์ตมายืนหน้าเป้าแบบ false nine อีกครั้งซึ่งผลพวงจากการตบจิโรนาคว้า 18 แต้มเต็มของลิเวอร์พูลตลอด6นัดที่ผ่านมาครับส่งผลให้พวกเขาการันตีผ่านเข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟแบบชัวร์ 100% เต็มถึงแม้ว่าจะยังเหลือการแข่งขันอีก2นัดแต่ขออีกเพียงแค่1แต้มจะเข้าไปรอรอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดและอีกอย่างที่เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเป็น key สำคัญที่ทำให้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตนำเป็นจ่าฝูงของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือพวกเขาครับสามารถรักษา clean sheet ได้ 5 นัดรวดตั้งแต่ตบโบโลญญา 2-0 ชนะไลป์ซิก 1-0 ชนะเลเวอร์คูเซ่น 4-0 ตบเรอัลมาดริด 2-0 และล่าสุดก็ขี่คีโรนา 1-0 นับเป็นผลงานที่สุดยอดกล้วยทอด 2 ถุงจริงๆครับเด็กผีอย่างผมขอคารวะและอิจฉา HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์